สวัสดีครับมาอีกแล้วครับกับ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL วันนี้ ก็ไม่ได้เจอหน้าคนถ่ายอีกแล้ว ตอนนี้ถ่ายที่หน้างาน อันนี้กำลัง แต่งเติมที่ เผาศพของหลวงตาครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมานี่ ทั้งฝนทั้งลมแรงมากครับหักเป็นแถบเลยหักเป็นแถบเลยเนี่ยก็รถกระเช้ารถไฟฟ้าของอบต.ครับ รถไฟฟ้าของอบต.มา ช่วยงานเนี่ยครับ กำลังทำกันต่อเติม นี่ บรรดาลุ้นให้กำลังใจ นี่แหละครับงานวัด ทำทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค ขอให้อย่างเดียวนะวันนี้ฝนอย่าตกอีกเลยตอนแรงพี่น้องไง กำลังทำกัน ใจจดใจจ่อ นี่ครับ
มามักเล็กนี่ค่ะ ตายหันพื้นรถ ว่ามันนอนอยู่มักเล็กนี่ห้อง
อันนี้ที่อำนวยการบริจาคเงินทุกอย่าง ตรงนี้จอดรถที่ทางเข้า มีเผาศพ นี่ครับสี่ด้านสี่มุมเมื่อวานนี้ตั้งเสร็จ ตั้งเสร็จแล้วหัก ลมมาก็พังทำใหม่ เลยล่าช้าตัวนี้ข้างล่างฐาน เนี่ยขึ้นตั้งข้างบนอันนี้คือขึ้นตั้งข้างบนทั้งเว้าลาวและเว้าไทย นี่ครับขึ้นตั้งข้างบน ขึ้นตั้ง นี่ขึ้นตั้ง คือกันละกับตัวนะ สี่มุม อันนี้หอระฆัง วัดประจำหมู่บ้านกกไฮ เผาวันที่13 3 ทุ่มเฮ้ยวันที่11 3 ทุ่มอันนี้ก็เมน วันที่12ตอนเช้ากระดูกมาใส่เมนนี้หลวง พ่อพิมพ์ เนี่ยเอามาใส่เมน นี่ครับ การทำงาน วันนี้ทั้งวันพรุ่งนี้อีกมื้ออีกเบิดมืออีกเอาไรซับไทยอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะ ขึ้นกระเช้าก็นะ ช่างขึ้นกระเช้า อบต.หนองขวาง มาซ่อยงาน เหลืออีก2 มื้อ 3 มื้อ มื้อนี้สิแล้วอยู่บ่ได้ตังเนี่ย กระเช้า กระเช้า กระเช้าขึ้นก็บ่สูงปานใด พอดี นี่ครับ ทางเข้า บ้านโคกไฮนี่ทางเข้า ทางเข้า แปลงกำลังแปลงกระเช้า
พี่น้องบ้านโคกไฮที่เคารพทุกท่านนะครับ ตอนนี้จะ 4 โมงกว่าๆแล้วนะครับเด้อ ให้แต่งเนื้อแต่งตัว นะครับ ลงมานะครับ
กล้องกับชัดแน่บ่ชัดแน่พี่น้องเอ้ย
พุทธศาสนานะครับ ก็คือ
เสียจบเจือคือเขาก็บ่มีเงิน <laughs> ยังบ่มีเงินเดือนกิน <laughs> จักยามได้บุ คนติดตามแค่ 20 คนเอง
แต่ว่าเราจะให้พี่น้องเราลงมารอนะครับ มารอนะครับ
เห็นบ่ครับ พุทธสูงอาลาดเลย หม่องเผา กันนี้ก็เอาศพเพิ่นมาวางนี่แหละ ตามปกติตามเป้าก็สิเป็นมื้อนี้แหละ 8 โมง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนลม พัง ได้เฮ็ดใหม่ มันก็เลยเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนครับ ผมปลงปลัดก็ได้ มา เพราะว่าใหญ่แน่ เพราะว่าเพิ่นถวายน้ำศพ น้ำปลงศพ
จะมานะครับ มาถึง
เพิ่นถวาย
วัดบ้านโคกไฮก็ประมาณ 19 นาฬิกาครับ ก็ทุ่มหนึ่งนะครับ
เอาครับ เพิ่งส่ำนี้แหละครับ พอ
กินข้าวกินน้ำกินผ้าแล้วก็อาบน้ำ
นิดหน่อยเดียว ถ้าเบิ่ง EP เทื่อหน้าด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ โปรดติดตามด้วยครับ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL โปรดติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้หาอย่างบ้านๆ มาให้เบิ่งบรรยากาศ ครับ ขอบคุณครับ
3-4 วันนะครับ เรา